بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ก็ ต้องขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สำหรับเนียมัตความดีงามต่างๆที่เราได้รับจากพระองค์ และก็ความโปรดปรานอีกประการที่พระองค์ก็ได้ ให้เรามีชีวิต อีกปีหนึ่งได้ใช้ชีวิตร่วมกับเดือนรอมฎอนซึ่ง อันนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งดีงามที่เราได้รับจากพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงแม้พระองค์จะ ทดสอบเราในด้านอื่นๆแน่นอนใน การ ที่คนเราทุกคนมา ใช้ชีวิตในโลกนี้เป้าหมายก็คือเพื่อต้องการที่จะให้มีชีวิต ความเป็นอยู่ที่ดีทุกคนอยาก มีชีวิตอยากมีสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อ ให้ได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายอันนี้คือเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนเรา ปรารถนาในการมีชีวิตในโลกนี้ดังนั้นเราจึงเห็นว่า ตื่นเช้ามาคนเราแต่ละคนก็ต่างดิ้นรนที่จะประกอบอาชีพแสวงหาปัจจัยยังชีพ แสวงหางาน ตั้งใจที่จะศึกษาเล่าเรียนเพื่อที่จะ ให้มีความรู้จบ แล้วก็ได้ประกอบ อาชีพที่มีความมั่นคงในการดำเนินชีวิตมี เงินทองมีทรัพย์สินมีบ้านเรือนและก็มี สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนี่คือสิ่งที่มนุษย์เรามีความปรารถนา ในการใช้ชีวิตในโลกนี้ แต่ ในการใช้ชีวิตเนี่ย เราจะใช้ชีวิตอย่างไรที่จะให้มีความจำเริญหมายถึงว่าการที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้เนี่ย เราจะดำเนินชีวิตอย่างไรที่จะทำให้ ความสุขความดีงาม ในการดำเนินชีวิตของเรานั้นเกิดขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องและตลอดไป ทั้งการมีชีวิตในโลกนี้และก็หลังจากที่เราได้ จากโลกนี้ไป ซึ่งแน่นอนการที่จะให้ชีวิตมีความจำเริญหรือมีบารอกานั้น จะต้องมีสาเหตุที่จะได้รับสิ่งต่างๆเหล่านี้มา ซึ่งสาเหตุประการแรกที่คนเราจำเป็นจะต้องมีก็คือ การมีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือสาเหตุประการแรกที่ จะทำให้การดำเนินชีวิตในโลกนี้ของเรามีความจำเริญ ก็คือการที่เราเกรงกลัว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำว่าเกรงกลัวอัลลอฮฺก็คือการที่เรา ปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคำสั่งใช้ของพระองค์และก็ ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคำสั่งห้ามของพระองค์ โดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะมัยยัตตะกิลลาฮ์ยะญะอัลละฮูมัครจะ วะยัรซุกฮุมินฮัยซุลายะฮตะซิบ วะมัยยะตะวักกัลอะลัลลอฮ์ฟะฮุวะฮัสบุฮ์ โดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า ใครที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ยะญะอัลละฮูมัครจะ พระองค์ก็จะ ให้ทางออกแก่เขา นี่คือเงื่อนไขประการแรกที่จะทำให้มีความจำเริญอัลลอฮ์ได้สัญญาไว้ในอายะนี้ว่า ใครที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์โดยแท้จริงเกรงกลัวต่อพระองค์โดยแท้จริง พระองค์ก็จะให้ เขามีทางออกหมายถึงว่า ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เขา เจอพบในชีวิตของเขาเนี่ยถ้าชีวิตเขาเป็นบุคคลที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ อยู่ในแนวทางของพระองค์ยืนหยัด ในแนวทางของพระองค์แน่นอน อัลลอฮ์ก็จะให้ปัญหาทุกอย่างที่เขาพบเจอเนี่ยมีทางออก และก็ การยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ ทุกปัญหามีทางออกหลังจากนั้นก็จะมีต่อมาวะยัซซุกุมินฮัยซุลายะฮตะซิบ แล้วก็ พระองค์ก็จะ ให้ปัจจัยยังชีพแก่เขาโดยที่ เขาไม่ได้คาดคิดมาก่อน ซึ่งสาเหตุอีกประการต่อมา ของความยำเกรงนั้น ก็จะทำให้มีชีวิตที่ดีงามและก็จะเป็นที่มาของริสกีหรือปัจจัยยังชีพที่ดีนั่นเอง ฉะนั้นบางครั้ง เนียมัดหรือความโปรดปรานหรือความ ดีงามปัจจัยยังชีพต่างๆเนี่ย ที่คนเราขาดแคลนและไม่ได้รับก็สืบเนื่องจากการที่ คนเรา เป็นผู้ที่ไม่มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ การไม่มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์นั้นบางทีเป็นสาเหตุที่จะมาปิดกั้น ริสกีปิดกั้น ความดีงามต่างๆและทำให้ชีวิต ของคนคนนั้นมีทางตันไม่มีทางออกในปัญหาชีวิต เราจะเห็นว่าปัจจุบันนี้ ผู้คนมนุษย์เราต่างมีปัญหา ชีวิตมากมาย ซึ่งบุคคลก็เลือกที่จะแก้ปัญหาชีวิตของตัวเองด้วยกับ วิธีการต่างๆที่เราเห็นได้จากในสื่อ คนมีปัญหาหนี้สินคนมีปัญหากับ คนรอบข้างกับอะไรต่างๆที่เขามองว่าปัญหาที่เขาเจอนี่ มันตันแล้วมันไม่มีทางออกแล้วมันไม่มีหนทางที่จะ แก้ไข หลายคนก็เลือกที่จะ จบชีวิตตัวเอง มองว่า มันเป็น มันเป็นวิธีการแก้ปัญหา แต่สำหรับคนที่อิหม่านคนที่ ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่ มั่นคงในคำสอนศาสนาเนี่ย ก็จะมองปัญหาที่เขาพบเจอก็คือเป็นบททดสอบ เป็นเหมือนข้อสอบหนึ่งที่พระเจ้าได้ ส่งมาให้เป็นข้อสอบแก่ตัวของเขา ซึ่งเขาก็จะ มีสมาธิ เขาจะตั้งสมาธิเขาจะค่อยๆคิดแล้วก็พยายาม อดทนที่จะทำข้อสอบนั้น ให้ผ่านพ้นไปได้ นี่คือลักษณะ ของคนที่อีหม่านคนที่มีความ ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเขาจะ มีทางออกในทุกๆปัญหาที่เขาเจอ แต่ถ้าเราเป็นบุคคลที่จิตใจไม่ได้ผูกพัน เป็นบุคคลที่ไม่ยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นบุคคลที่จมปลัก ทำสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืน ทำสิ่งที่เป็นความชั่วแน่นอนเมื่อมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้น กับชีวิตคนเหล่านี้จะไม่เห็นทางออกในการแก้ปัญหา ประการที่สองที่จะทำให้ชีวิตของเรามีความจำเริญและก็มีความบารอกะห์ก็คือ อัลอิสติฆฟาร มะอาตารกิลอิสราร การขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ในบาปที่ผิด พร้อมกับ ละทิ้งการ จมปลักอยู่กับบาปนั้น คนที่จะทำการขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ไม่ใช่เป็นการ ขออภัยโทษจากบาปเพียงอย่างเดียว การขออภัยนั้นจะต้องเกิดขึ้นพร้อมกับการละทิ้งบาป ถ้าเราเป็นบุคคลที่ขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ตัวเองก็ยัง ทำบาปนั้นโดยปกติ ปากหนึ่งก็ทำการขออภัยอีกปากหนึ่งก็ อีกมุมหนึ่งอีกการกระทำหนึ่งก็ยังคงทำบาปนั้นอย่าง ปกติ ซึ่งแน่นอนการกระทำตรงนี้มันย้อนแย้งกัน ดังนั้นการที่จะให้ชีวิตของเรามีบารอกะห์มีความจำเริญเราก็ อิสติฆฟาร ทำการขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่ ตัวของเราได้ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์และได้กระทำสิ่งที่เป็นบาป พร้อมกับละทิ้งบาปนั้นด้วยไม่ใช่ขออภัยโทษอย่างเดียวแต่ยังจมปลักอยู่กับ การกระทำบาปนั้นๆ โดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในสุเราะห์อันนูฮ์ ซึ่งเป็นการเล่าเรื่องของท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามที่กล่าวกับกลุ่ม ชนของพวกเขานบีนูฮ์ได้แนะ กลุ่มชนของพวกเขาในการที่จะ ขออภัยโทษกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในความผิด ท่านอัลลอฮ์ก็ได้กล่าวไว้ในอายะหนึ่งว่าฟะกุลตุสตัฆฟิรูร็อบบะกุมอินนะฮูกานะฆอฟารอ และฉันเนี่ย ได้กล่าวว่า ฟะกุลตุสตัฆฟิรูร็อบบะกุมฉันได้กล่าวว่าพวกเจ้าเนี่ยพวกท่านเนี่ย จงขออภัยโทษต่อพระเจ้าของพวกเจ้า อินนะฮูกานะฆอฟารอ แต่จริง พระองค์ เป็นผู้ที่อภัยอย่างล้นเหลือมากมาย ยุรซิลิสซะมาอะลัยกุม มิดรารอ ดังนั้นผลลัพธ์จากการขออภัยโทษหรือการ สำนึกผิดจะกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์ก็จะส่งหมายถึงว่าให้น้ำฝนเนี่ย หลั่งลงมาอย่างมากมาย จากอายะตัวนี้ทำให้เราเห็นได้ว่าการที่เราขออภัยโทษพร้อมกับการละทิ้ง สิ่งที่เป็นความชั่วนั้น อัลลอฮฺก็จะ ลงบารอกัตหรือลงความจำเริญมาให้ความดีงามให้ กับชีวิตของเรา และผลลัพธ์ต่อมาเมื่อเราขออภัยโทษและก็ละทิ้งสิ่งที่ ไม่ดีพระองค์ก็จะให้มีความมั่งคั่งกับ กลุ่มชนเหล่านั้นหรือกับตัวบุคคลเหล่านั้น วะยุมดิดะกุมบิอัมวาลิวะบานีน วะยะจะอัลละกุมญันนาติ วะยะจะอัลละกุมอันฮารอ นี่คือสิ่งที่ท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามเนี่ยได้ บอกกลุ่มชนของท่านว่าให้ ละทิ้งบาปก็คือการสักการะบูชาสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ แล้วขออภัยโทษต่อพระองค์อย่างจริงจังแน่นอนพระองค์ก็จะให้ความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาและจะให้พวกเขาเนี่ยมีทรัพย์สินมีความมั่งคั่ง และก็มีลูกหลานมากมายพระองค์ก็จะให้มีเรือกสวนมีแหล่งน้ำอะไรต่างๆสำหรับการ ทำการเพาะปลูกนี่คือ ประการที่สองที่จะทำให้การดำเนินชีวิตของเรามีบารอกะห์ ประการที่สามก็คือ อัดดุอาบินบารอกะห์ แน่นอน อีกประการหนึ่งที่จะ ทำให้เราได้รับความจำเริญในการดำเนินชีวิตก็คือการ ที่เราวิงวอนขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ได้ประทาน ความจำเริญให้กับเราเช่นเดียวกัน แน่นอนความ จำเริญที่ว่านั้นก็คือมันจะคลุมไปถึง ความจำเริญในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของลูกหลานเราจำเป็นจะต้อง ขอเช่นเดียวกัน ประการที่สี่ที่จะทำให้ชีวิตของเรามีความจำเริญหรือมีความดีงามในการดำเนินชีวิต ก็คือการ ยืนหยัดในแนวทางที่ถูกต้องแนวทางที่ยุติธรรม แนวทางแห่งคุณธรรม ในการแสวงหาปัจจัยยังชีพ ในการแสวงหากำไร ก็จะต้องหลีกเลี่ยงจากสิ่งที่ฮารอมสิ่งที่ศาสนาห้าม และสิ่งที่คลุมเครือ ดังนั้น มุสลิมคนใดต้องการที่จะให้ ชีวิตของตัวเองนั้นมี บารอกะห์มีความจำเริญเขาก็จะต้อง ระวังในเรื่องของการ แสวงหาปัจจัยยังชีพในเรื่องของการแสวงหากำไรการ ทำการค้าอะไรต่างๆก็คือจะต้อง หลีกเลี่ยงจากสิ่งที่ฮารอม หลีกเลี่ยงจากสิ่งที่เป็นข้อคลุมเครือสิ่งที่เป็นฮารอมเช่น เราทำการค้าเราก็ค้าขายอย่างตรงไปตรงมาไม่มีการ เล่นเหลี่ยมหรือว่าคดโกงอะไรต่างๆที่จะให้ได้มาซึ่งทรัพย์สิน หรือก็ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นดอกเบี้ยหรือก็ไปยุ่งเกี่ยวกับ รูปแบบวิธีการที่เป็นการหลอกเงินคนอื่นมาโดยมิชอบธรรม โดยที่ ท่านนบีก็ได้สอนในเรื่องของการ ทำการค้าที่สุจริตท่านนบีบอกว่า อัลบัยอานีบิลขิยาตมาลัมยะตะฟัรกอ ฟะอินศอดะกอวะบัยยะนะ บูริกะละฮุมาฟีบัยอิฮิมา วะอินกะตะมาวะกะซะบะ มุฮิกัตบารอกะตุบัยอิฮิมา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าการค้าขายเนี่ยขึ้นอยู่กับ ความสมัครใจ การเลือกซื้อคือความพอใจตราบใดที่ เขายังไม่แยกจากกันหมายถึงว่าเมื่อมีการค้าการขายเนี่ยก็ มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจจะซื้อจะไม่เอาจะ คืนกลับตราบใดที่ว่า ยังอยู่ใน วงเดียวกันก็คือยังไม่แยกจากกัน หากคนค้าขายทั้งสองเนี่ยเป็นผู้ที่สัตย์จริง และก็มีความชัดเจนในสิ่งที่ค้าขาย คนทั้งสองนี้จะได้รับความจำเริญความบารอกัต หมายถึงว่าเมื่อเขาสัตย์จริงในการค้าขายทั้งผู้ซื้อผู้ขายไม่มีการคิดจะเอาเปรียบกันก็จะทำให้การค้าขายนั้นมีบารอกัต แต่หากว่ามีการปกปิด มีการโกหก มีการหมกเม็ด ความบารอกัตในการค้าทั้งสองก็จะหมดไปนี่คือบางส่วนของตัวอย่างที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนไว้ในเรื่องของการทำการค้าก็คือจะต้องมีความ ชัดเจนมีความตรงไปตรงมาและก็มี ไม่มีการเล่ห์เหลี่ยมเอาเปรียบกันก็จะทำให้การค้าขายนั้นมีบารอกะห์นี่คือแนวทางในการ จะทำให้ ชีวิตนั้นมีความจำเริญ และเช่นเดียวกันก็คือ การหลีกเลี่ยงจากดอกเบี้ยก็คือในอายะหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า ยะมหะกุลลอฮุริบาวะยุรบิรศอดะกอต อัลลอฮฺก็จะให้ หมด ความดีงามไปหมายถึงว่าการนำทรัพย์สินที่เกิดจากดอกเบี้ยมาทำการค้าการขายหรือการบริโภคอะไรต่างๆมันจะขาดความจำเริญวะยุรบีอัศศอดะกอตและพระองค์นั้นก็จะเพิ่มพูน ในเรื่องของซอดะกอฮ์ฉะนั้นในเรื่องของ ดอกเบี้ยก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้บารอกะห์ความดีงาม ในชีวิตของคนเราก็จะหมดไปความบารอกะห์ในชีวิตการบารอกะห์ในทรัพย์สิน ในลูกหลานต่างๆนั้นถ้าเราแสวงหากัสบุลฮารอมหมายถึงว่าแสวงหา สิ่งที่ ไม่ดี ทรัพย์สินของเราที่ได้มาจากไม่ดีหรือการทำงานของเราเนี่ย ไม่ได้ทำงานของเราโดยเต็มที่โดยหน้าที่ เรา พูดง่ายว่าหน้าที่การทำงานเช่นเขาให้เรา ทำงานหนึ่งการทำงานหนึ่งงานใดแล้วก็มีค่าตอบแทน เราก็จำเป็นจะต้องทุ่มเทในการทำงานนั้นอย่างเต็มที่ อย่ากินถ้าเราทำไม่เต็มที่ ก็เราจะเข้าข่ายในอายะที่ว่ายะกุลูอัมวาลันนาสบินบาติน ก็คือกินทรัพย์ของบุคคลอื่นโดยมิชอบธรรมหมายถึงว่าเราโกง ในหน้าที่ เรา ไม่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแต่เรารับ ค่าตอบแทนอะไรต่างๆเต็มเม็ดเต็มหน่วย ก็นี่คือสิ่งที่เราจะต้องระวังในทรัพย์สินที่เราได้มาว่า มันได้มาจากหนทางใด แน่นอนถ้าได้มาจากหนทางที่ดีที่ถูกต้องเนี่ยจะทำให้การดำเนินชีวิตมีบารอกะห์จะทำให้ชีวิตมีบารอกะห์ ลูกหลานมีบารอกะห์ มีความจำเริญมีความดีงามฉะนั้นส่วนหนึ่งที่ทำให้ความดีงามของคนเราหมดไปก็คือ การที่คนคนหนึ่งไม่คำนึงว่า ทรัพย์ที่ได้มานั้นมีความชอบธรรมหรือไม่เป็นสิทธิของเราโดยแท้จริงหรือไม่ อันนี้คือของที่เราคำนึงคนในยุคของสลัฟนั้นเขาจะไม่ กิน สิ่งที่ฮารอม ทรัพย์สินต่างๆที่ได้มาจาก เขาจะระวังในการ ได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทองว่าได้มาจากไหน เพราะเขากลัวความ บารอกัตหรือความ จำเริญในชีวิตของเขาจะหมดไปเพราะไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีงามนี่ก็เป็นอีกประการหนึ่งที่จะทำให้การมีชีวิตของเรามีบารอกะห์ประการต่อมาก็คือ การทำความดี หมายถึงว่าการทำความดีเนี่ย ทำความดีกับ ทุกคนที่อยู่รอบข้างเรามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีมีมารยาทที่ดี หรือการอยู่กับ แม้กระทั่งสัตว์ เลี้ยงของเราเราก็ต้องปฏิบัติกับมันอย่างดี ก็คือการมีมารยาทการปฏิสัมพันธ์กับคนที่ดี และก็การติดต่อเครือญาติ ในหะดีษหนึ่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันอะฮับบะอัยยับซุตะละฮูฟีริสกิฮิ วะยุนซิอะ ละฮูฟีอาซาริฮิฟันยะซินรอฮิมะฮู ในหะดีษหนึ่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ใครต้องการที่จะให้มีริสกีอย่างกว้างขวางมากมาย และก็ อยากที่จะให้มีชีวิตที่ยืนยาวนั้นเขาก็จงติดต่อเครือญาติซึ่งจากหะดีษนี้ก็ทำให้เรารู้ว่าการติดต่อเครือญาติ การมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับมนุษย์นั้นจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรามี ปัจจัยยังชีพที่ดีและจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ อายุของเรานั้นยืนยาว อัลมักซูดบิกอลียุนซะอุ ละฮูฟีอาซาริฮิ คำว่าอายุยืนยาวก็คือ อันตะซุละละฮูอันบารกะฟีอุมริฮิก็คือหมายความหมายตรงนี้ก็คือในชีวิตของเขาเนี่ย จะมีความ จำเริญนั่นเองก็คืออายุวัฟฟิกอลิตออาต วะลิอิมาเราะติอัลกอติฮิบิมายังฟะฮูฟินอาคิเราะห์ คำว่า ชีวิตยืนยาวนี้ก็คือในการดำเนินชีวิตของเขาเนี่ย มีบารอกะห์หมายถึงว่าชีวิตช่วงเวลาชีวิตของเขาเนี่ยจะหมดไปด้วยกับการ ตออัตต่ออัลลอฮ์ และก็ด้วยกับ การใช้เวลาของเขาเนี่ยทุ่มเทให้หมดไปกับสิ่งที่ก่อเกิดประโยชน์ในโลกหน้า อันนี้คือความบารอกะห์ของชีวิต ฉะนั้นก็ เป็นสิ่งสำคัญ ที่เราจำเป็นที่จะต้อง ฝึกอุปนิสัยของเราให้ยืนหยัดในเรื่องต่างๆเหล่านี้ ประการต่อมาก็คือ สิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเรามีบารอกะห์หรือมีความจำเริญนั้น การที่เราจัดสรรเวลา คือการแบ่งการบริหารเวลาของเรา และการรีบเร่งในการฉวยโอกาสจากเวลาที่ตัวเองมี ฉะนั้นส่วนหนึ่งของความ สำเร็จของบุคคลคนหนึ่งก็คือการเห็นคุณค่าของเวลานั่นเอง การจัดสรรเวลาของตัวเองให้หมดไป ในสิ่งต่างๆหมายถึงในช่วงเวลาแต่ละวันของเขาเนี่ยเขาจะมี ช่วงเวลาที่เขาจะเอาประโยชน์จากเวลาที่ประกอบอาชีพเวลาที่จะให้คำอบรมกับลูกเวลาที่จะให้กับครอบครัวเวลาที่จะให้กับพ่อแม่ เวลาที่จะให้กับพี่น้องกับเพื่อนฝูงต่างๆที่ จะต้องจัดสรรปันส่วนในเรื่องของเวลาและก็ ใช้เวลาต่างๆเหล่านี้นั้น ให้หมดไปกับ สิ่งที่ก่อเกิดประโยชน์อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกันในการที่คนเรา เห็นคุณค่าของเวลาและก็ใช้เวลาเหล่านั้นก็จะทำให้ชีวิตของเรา มีความบารอกะห์และมีความจำเริญนั่นเอง ประการต่อมาก็สิ่งที่ จะทำให้การดำเนินชีวิตในโลกนี้มีความบารอกะห์มีความจำเริญก็คือ การเป็นบุคคลใจบุญเป็นบุคคลที่ อุปถัมภ์ กับบุคคลอื่นหมายถึงว่า เมื่อเรามีความสามารถเป็นผู้ให้ เราก็จะต้องทำหน้าที่ของผู้ให้ เรามีความสามารถที่จะแบ่งเราก็แบ่งได้ทุกอย่างแบ่งทรัพย์สินแบ่งความรู้แบ่ง ประสบการณ์อะไรที่ก่อเกิดประโยชน์เราสามารถที่จะ แบ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้และก็ หันมองคนในสังคมมีการอุปถัมภ์ สนับสนุนคนที่ด้อยโอกาสที่ ขาดซึ่งโอกาสในด้านต่างๆ โดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงความดีในเรื่องตรงนี้ว่า บุคคลที่ ได้ทุ่มเท อะไรก็แล้วแต่ที่ ได้ทุ่มเทได้บริจาคให้กับ เขาเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะทดแทนให้เสมอ โดยที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วะมาอันฟักตุมมินชัยอิน ฟะฮุวะยุคลิฟุฮูวะฮุวะค็อยรุรรอซิกีน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าสิ่งใดก็ตามที่พวกเจ้าเนี่ยได้ใช้จ่ายไปได้บริจาคได้ให้ไป ฟะฮุวะยุคลิฟู พระองค์ก็จะทดแทนให้ สิ่งที่เราบริจาคสิ่งที่ให้พระองค์จะทดแทน วะฮุวะค็อยรุรรอซิกีนพระองค์เป็นผู้ทรงให้ปัจจัยยังชีพ ที่ดียิ่งเป็นผู้ที่ดียิ่งในการให้ปัจจัยยังชีพ ซึ่งอายะนี้เราก็ได้บอกว่าสิ่งที่เราให้สิ่งที่เราแบ่ง ให้กับไปนั้นคือจะไม่มีวันขาดทุนอย่างแน่นอนเราจะต้องทดแทนให้เราอย่างหนึ่งอย่างใด บางทีการที่เราช่วยเหลือบุคคลอื่นเราก็อาจจะทดแทน ให้กับเรา บางทีอาจจะไม่ทดแทน ในเรื่องของเงินทอง แต่บางทีพระองค์ก็อาจจะทดแทนในเรื่องของสุขภาพที่ร่างกายสุขภาพร่างกายที่ดี ฉะนั้นบางครั้ง การช่วยเหลือคนอาจจะไม่ได้รับการตอบกลับ ในรูปแบบของสิ่งของในรูปแบบของ ทรัพย์สินแต่บางครั้งบุคคลที่เราให้การช่วยเหลือแก่เขาเนี่ย เขาอาจจะขอดุอาวิงวอนจากอัลเลาะห์ให้เราได้รับสิ่งที่ดีงามให้เรามี สุขภาพที่ดี แน่นอน สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะได้รับการทดแทนจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้น อีกประการหนึ่งที่จะ ทำให้การมีชีวิตของเรามีความจำเริญ ก็คือการที่เราเป็นคนใจบุญคนช่วยเหลือสังคมคนเสียสละดูแลสังคมอะไรต่างๆประการต่อมาก็คือการเสียสละในหนทางของอัลเลาะห์ การ ทุ่มเท ในยุคของท่านนบีก็คือคนที่ออกไปต่อสู้ ยอมสละทั้งทรัพย์สินและชีวิตเพื่อปกป้อง คำสอนของศาสนาเพื่อปกป้องหลักการของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็จะทำให้การมีชีวิตของเขาในโลกนี้เป็นการมีชีวิตที่มีบารอกะห์และมีความจำเริญนี่คือ บางส่วน ที่จะทำให้การดำเนินชีวิตของเราในโลกนี้มีบารอกะห์และมีความดีงาม และก็มีอีกสาเหตุอื่นอีกมากมายที่ จะนำสิ่งที่ดีงามมาให้กับชีวิตของเราดังนั้น คำสอนอิสลาม นั้นเป็นคำสอนที่ครอบคลุมทุกแง่มุม คำสอนที่ ล้วนแล้วนำสิ่งที่ดีมาให้กับชีวิตของเราหากเราได้ปฏิบัติตามหลักการอันอิสลาม อย่างแท้จริงและก็ยืนหยัดศึกษาเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สำหรับวันนี้ก็คงจะ พบปะพูดคุยกับพี่น้องไว้เพียงแค่นี้วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์